สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูจุ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ วัสดุและสสาร วันนี้นะคะ เราจะมาสรุปสมบัติทางกายภาพของวัสดุกันค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว หยิบหนังสือกันขึ้นมาเลยค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ หนึ่ง ความแข็งของวัสดุ สอง สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ สาม การนำความร้อนของวัสดุ สี่ การนำไฟฟ้าของวัสดุค่ะ เรามาทบทวนความแข็งของวัสดุกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ ความแข็งของวัสดุเป็นสมบัติของวัสดุที่มีความทนทานต่อแรงขูดขีด วัสดุที่มีความแข็งแรงมาก เมื่อขูดขีดกับวัสดุอื่น จะไม่เกิดรอยบนวัสดุ หรือเกิดรอยน้อยค่ะ วัตถุหรือสิ่งของที่ทำจากวัสดุที่มีสมบัติทางกายภาพด้านความแข็ง เช่น รถยนต์ โต๊ะโลหะ กระเบื้องมุงหลังคา สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนไปพร้อมกันค่ะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุเป็นสมบัติของวัสดุเมื่อถูกแรงกระทำนะคะ เช่น ดึง บีบ กระแทก แล้วทำให้วัสดุนะคะ เปลี่ยนขนาดหรือเปลี่ยนรูปร่างไปค่ะ แต่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิม หรือใกล้เคียงสภาพเดิมได้นะคะ เมื่อหยุดแรงกระทำต่อวัสดุนั้นค่ะ วัตถุหรือสิ่งของที่ทำจากวัสดุที่มีสมบัติทางกายภาพด้านสภาพยืดหยุ่น เช่น ลูกโป่ง ลูกบอลยาง ยางลบ หนังยาง สายยาง ยางรถยนต์ การนำความร้อนของวัสดุนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ เรามาช่วยกันทบทวนไปพร้อมกันเลยนะคะ การนำความร้อนของวัสดุ เป็นสมบัติของวัสดุที่พลังงานความร้อนสามารถถ่ายโอนวัสดุนี้ได้ค่ะ เมื่อวัสดุได้รับความร้อนจากปลายด้านหนึ่ง ความร้อนจะถ่ายโอนไปสู่ปลายอีกด้านหนึ่ง เราจึงสามารถนำสมบัติการนำความร้อนมาใช้ในการจำแนกประเภทของวัสดุได้เป็นสองประเภท ดังนี้ค่ะ หนึ่ง วัสดุที่นำความร้อน เรียกว่าตัวนำความร้อน คือวัสดุที่ความร้อนนั้นผ่านได้ดีค่ะ สอง วัสดุที่ไม่นำความร้อน เรียกว่าฉนวนความร้อนค่ะ คือวัสดุที่ความร้อนนั้นผ่านได้ไม่ดี หรือผ่านไม่ได้ค่ะ การนำไฟฟ้าของวัสดุ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เลยนะคะ การนำไฟฟ้าของวัสดุ เป็นสมบัติของวัสดุที่พลังงานไฟฟ้าสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุชนิดนั้นได้ค่ะ หากใช้สมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุเป็นเกณฑ์นะคะ จะจำแนกวัสดุเป็นสองประเภท ดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ วัสดุที่นำไฟฟ้า เรียกว่าตัวนำไฟฟ้าค่ะ คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ ประเภทที่สอง วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า เรียกว่าฉนวนไฟฟ้า คือวัสดุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้นะคะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราได้ทบทวนสมบัติทางกายภาพของวัสดุกันไปแล้วนะคะ นักเรียนมาช่วยครูจุ๊บทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะ กิจกรรมลองทำดู นำสมบัติทางกายภาพของวัสดุที่กำหนดให้ มาเติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะ จากที่โจทย์กำหนดให้นะคะ จะมีคำว่า สภาพยืดหยุ่น การนำไฟฟ้า ความแข็งค่ะ นักเรียนมาช่วยครูจุ๊บทำทีละข้อไปพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนสังเกตที่ภาพทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ลวดทองแดงในสายไฟฟ้า มีสมบัติทางกายภาพ ด้าน นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ด้านไหนคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ใช่แล้วค่ะ ด้านการนำไฟฟ้านะคะ นักเรียนมาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เสาไฟฟ้ามีสมบัติทางกายภาพ ด้าน นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ใช่แล้วค่ะ ด้านความแข็งค่ะ เรามาช่วยกันทำข้อสุดท้ายนะคะ ลูกโป่งมีสมบัติทางกายภาพ ด้าน นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ด้านไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ด้านสภาพยืดหยุ่นค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เรามาช่วยกันอ่านไปพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ลวดทองแดงในสายไฟฟ้า มีสมบัติทางกายภาพ ด้านการนำไฟฟ้า เสาไฟ มีสมบัติทางกายภาพ ด้านความแข็ง ลูกโป่ง มีสมบัติทางกายภาพ ด้านสภาพยืดหยุ่น จากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเลยนะคะ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่สองค่ะ ดูภาพแล้วเขียนชื่อวัสดุที่ใช้ทำ พร้อมขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างที่ตรงกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุค่ะ เรามาช่วยกันทำไปพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนสังเกตที่ตารางนะคะ ช่องแรกวัตถุค่ะ ช่องที่สองนะคะ วัสดุที่ใช้ทำ ช่องที่สามความแข็งของวัสดุค่ะ ช่องที่สี่นะคะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ ช่องที่ห้านะคะ การนำความร้อนของวัสดุ และช่องสุดท้ายนะคะ การนำไฟฟ้าของวัสดุค่ะ เรามาช่วยกันทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ แก้วน้ำ นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะว่า วัสดุที่ใช้ทำแก้วน้ำคืออะไรคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ใช่แล้วค่ะ คือแก้วค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุล่ะคะ แก้วมีสมบัติทางกายภาพของวัสดุตรงกับข้อไหนคะ นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ใช่แล้วค่ะ ความแข็งค่ะ ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องความแข็งนะคะ เรามาช่วยกันทำข้อสองกันต่อเลยนะคะ รองเท้า วัสดุที่ใช้ทำ นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ใช่แล้วค่ะ ยางค่ะ ยางมีสมบัติทางกายภาพของวัสดุตรงกับข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ยางมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสภาพยืดหยุ่นได้เลยนะคะ เรามาดูข้อสามไปพร้อมกันเลยค่ะ ถ้วย นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะว่า วัสดุที่ใช้ทำถ้วยคืออะไรคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวมีสมบัติทางกายภาพของวัสดุตรงกับข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ความแข็งค่ะ ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องความแข็งได้เลยนะคะ เรามาดูข้อสี่กันต่อเลยค่ะ เขียง นักเรียนคิดว่าวัสดุที่ใช้ทำเขียงในภาพ คืออะไรคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ถูกต้องค่ะ ไม้ค่ะ ไม้มีสมบัติทางกายภาพของวัสดุตรงกับข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ความแข็งค่ะ นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในช่องความแข็งได้เลยนะคะ เรามาช่วยกันทำข้อห้ากันต่อเลยนะคะ คลิปหนีบกระดาษ วัสดุที่ใช้ทำคลิปหนีบกระดาษ นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ใช่แล้วค่ะ ทำจากโลหะค่ะ โลหะมีสมบัติทางกายภาพของวัสดุตรงกับข้อไหนบ้างคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน มีสมบัติความแข็ง มีสมบัติการนำความร้อน และมีสมบัติการนำไฟฟ้าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราทำเครื่องหมายถูกลงในช่องเลยค่ะ ความแข็ง การนำความร้อน การนำไฟฟ้า เรามาดูตารางไปพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ แก้วน้ำ วัสดุที่ใช้ทำ แก้ว สมบัติทางกายภาพ ความแข็งค่ะ รองเท้า วัสดุที่ใช้ทำ ยาง สมบัติทางกายภาพของวัสดุ คือสภาพยืดหยุ่นค่ะ ถ้วย วัสดุที่ใช้ทำ ดินเหนียว สมบัติทางกายภาพของวัสดุคือ ความแข็งค่ะ เขียง วัสดุที่ใช้ทำ ไม้ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ คือความแข็งค่ะ คลิปหนีบกระดาษนะคะ วัสดุที่ใช้ทำ โลหะค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ความแข็ง นำความร้อน และนำไฟฟ้าค่ะ เรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดต่อในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อมูลจากตารางบันทึกผลการทดลองที่กำหนดให้นะคะ แล้วตอบคำถามค่ะ ตารางช่องแรกนะคะ วัสดุที่นำมาขูดขีดกันค่ะ ตารางช่องที่สองนะคะ วัสดุที่เกิดรอย ตารางช่องที่สามนะคะ วัสดุที่ไม่เกิดรอยค่ะ เรามาดูตารางแบบพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อนำวัสดุ A ขูดขีดกับวัสดุ B วัสดุ B เกิดรอย ส่วนวัสดุ A นะคะ ไม่เกิดรอยค่ะ เมื่อนำวัสดุ B มาขูดขีดกับวัสดุ C นะคะ วัสดุ B เกิดรอย ส่วนวัสดุ C นะคะ ไม่เกิดรอยค่ะ เมื่อนำวัสดุ A มาขูดขีดกับวัสดุ C นะคะ วัสดุ C เกิดรอยค่ะ ส่วนวัสดุ A ไม่เกิดรอยค่ะ จงตอบคำถาม นักเรียนมาช่วยครูจุ๊บตอบคำถามไปพร้อมกันเลยนะคะ วัสดุชนิดใดมีความแข็งมากที่สุด ให้นักเรียนสังเกตตารางวัสดุที่ไม่เกิดรอยนะคะ วัสดุ A วัสดุ C และวัสดุ A ค่ะ นักเรียนสังเกตที่ตารางดีๆนะคะ วัสดุที่ไม่เกิดรอย วัสดุใดไม่เกิดรอยเยอะที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ วัสดุ A แล้วก็วัสดุ A ค่ะ เพราะฉะนั้นวัสดุที่มีความแข็งมากที่สุด คำตอบคืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน คือวัสดุ A ค่ะ วัสดุชนิดใดมีความแข็งน้อยที่สุด นักเรียนสังเกตที่ตารางของวัสดุที่เกิดรอยนะคะ มีวัสดุ B วัสดุ B และวัสดุ C ค่ะ เพราะฉะนั้นเราสังเกตตารางดีๆนะคะ วัสดุที่เกิดรอยเยอะที่สุดคือวัสดุอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วัสดุ B และวัสดุ B ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรอยแสดงว่ามีความแข็งมากหรือน้อยคะ ถูกต้องค่ะ มีความแข็งน้อยนะคะ คำตอบในข้อนี้นะคะ วัสดุชนิดใดที่มีความแข็งน้อยที่สุด คำตอบคือวัสดุ B ค่ะ จงเรียงลำดับวัสดุที่มีความแข็งมาก ไปหาวัสดุที่มีความแข็งน้อย นักเรียนช่วยครูจุ๊บเรียงลำดับหน่อยสิคะ ใช่แล้วค่ะ วัสดุที่มีความแข็งมากที่สุดก็คือ วัสดุ A ค่ะ วัสดุ B เป็นวัสดุที่มีความแข็งน้อยที่สุดใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเรียงลำดับวัสดุที่มีความแข็งมาก ไปหาวัสดุที่มีความแข็งน้อย วัสดุ A วัสดุ C และวัสดุ B ค่ะ ดูภาพและเติมข้อความลงในช่องว่างค่ะ นักเรียนมาช่วยครูจุ๊บสังเกตภาพแล้วตอบคำถามไปพร้อมกันเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพตรงหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งทำจากวัสดุประเภท ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ ทำจากโลหะค่ะ เป็นวัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่าน ผ่านได้ดีหรือผ่านไม่ได้คะ ใช่แล้วค่ะ โลหะเป็นวัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดีนะคะ วัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดี เรียกว่า นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าตัวนำความร้อนค่ะ หมายเลขสองทำจากวัสดุประเภท นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ พอลิเมอร์ค่ะ พอลิเมอร์ เป็นวัสดุที่ความร้อนผ่านได้ ดีหรือไม่ดีคะ ใช่แล้วค่ะ ผ่านได้ไม่ดีนะคะ หรือผ่านไม่ได้ค่ะ วัสดุที่ความร้อนผ่านได้ไม่ดี เรียกว่า ถูกต้องค่ะ เรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะ นักเรียนมาสังเกตภาพที่สองไปพร้อมกับครูจุ๊บเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งทำจากวัสดุประเภท ใช่แล้วค่ะ ทำจากโลหะค่ะ โลหะเป็นวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นักเรียนช่วยครูจุ๊บตอบหน่อยสิคะ ไหลผ่านได้ดี หรือไหลผ่านไม่ได้คะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ถูกต้องค่ะ ไหลผ่านได้ดีค่ะ วัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี เรียกว่า ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าตัวนำไฟฟ้านะคะ หมายเลขสองทำจากวัสดุประเภท ถูกต้องค่ะ ทำจากพอลิเมอร์นะคะ นักเรียนคิดว่าพอลิเมอร์เป็นวัสดุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี หรือไม่ดีคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ถูกต้องค่ะ ไหลผ่านได้ไม่ดีนะคะ วัสดุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ไม่ดี เรียกว่า ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะคะ นักเรียนคะ อย่าลืมติดตามทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเปิดดูคลิปทบทวนย้อนหลังกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ